ช่องนิยายเสียง Angel Voice ขอเสนอนิยายเสียงเรื่องยอดเซลแมนทะลุมิติ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดภัยแฝงหลายวันต่อมาคุณหนูใหญ่คล้ายลืมเลือนเรื่องที่เกิดขึ้นริมทะเลสาบเสวียนอู่ กลับคืนสู่สภาพหญิงแกร่งตามเดิมทั้งวันปรึกษาเรื่องการรับร้านค้าตระกูลเถากับเหล่าผู้ดูแล ซึ่งเกิดจากความกังวลใจที่ท่านอ๋องน้อยหนิงนำมาให้ทำให้มองไม่เห็นแม้แต่เงา หลินหว่านหรงเดิมคิดจะแอบอู้ไหนเลยจะรู้ว่าคุณหนูกลับจับจ้องเขาอยู่ ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ต้องพาเขาไปด้วย อีกทั้งยังอธิบายขั้นตอนการดำเนินกิจการแก่เขาอย่างละเอียดละออ ดูจากท่าทางแล้วคงต้องการบ่มเพาะให้หลินซานเป็นเสาหลักของตระกูลเซียวจริงๆ หรือจะให้ข้าเป็นหัวหน้าอันดับสามหลินหว่านหรงชมดูจนลอบหัวร่อ หลักการดำเนินกิจการง่ายๆพวกนี้เขาคุ้นเคยจนไม่รู้จะคุ้นเคยอย่างไรแล้ว ไหนเลยจะต้องให้คุณหนูใหญ่มาสอนอีกเขาไปสอนคุณหนูใหญ่ยังพอทำเนา ถึงกระนั้นคุณหนูใหญ่ดูแลเขาเยี่ยงนี้ถึงอย่างไรก็ต้องไว้หน้ากันบ้าง ทุกวันเขาจึงแสร้งทำเป็นรับคำสั่งสอนเพื่อตอบสนองความภาคภูมิใจของคุณหนูใหญ่ ดังนั้นช่วงหลายวันนี้จึงยุ่งวุ่นวายจริงๆโรงผลิตสบู่หอมเปิดทำการมาหลายวันแล้ว ไม่ง่ายเลยที่หลินหว่านหรงจะเจียดเวลาไปดูสักครั้งครั้นเห็นว่าขั้นตอนการผลิตทั้งหมดเป็นไปตามความคิด และแนวทางของตนเองถึงวางใจการทำสบู่นี้ง่ายดายกว่าน้ำหอมมากนัก เมื่อผลิตจำนวนมากจึงสะดวกกว่าอย่างเห็นได้ชัดไม่กี่วันก็ออกตลาดจำนวนมากได้ สบู่หอมนี่ช่างน่าอัศจรรย์เสียจริงพอออกตลาดก็ถูกแย่งชิงจากเหล่าฮูหยินและคุณหนู คุณหนูใหญ่ซึมซับประสบการณ์จากคราวที่แล้วจึงไม่มีทางตั้งราคาต่ำ ถึงกระนั้นก็ยังคงผลิตไม่พอต่อความต้องการอยู่ดีตระกูลเซียวเสนอขายชุดชั้นในน้ำหอม สบู่หอมอย่างต่อเนื่องได้ผลตอบรับอย่างระเบิดเถิดเทิงจากเจียงเจ้อสองพื้นที่ เมื่อพูดถึงตระกูลเซียวแล้วทุกคนก็จะต้องนึกถึงน้ำหอมและสบู่ ในทางตรงกันข้ามกิจการหลักของพวกเขาอย่างผ้าพับและผ้าไหมกลับนึกไม่ออกแล้ว ตระกูลเซียวค่อยๆกลายเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกแทนเครื่องสำอางและสินค้านำสมัยของสตรี วันนั้นที่วันเกิดของฮูหยินเฒ่าแซ่หลัวตระกูลเซียวสู้บัณฑิตแสดงมายากล ชิงความมีหน้ามีตาอันยิ่งใหญ่แก่บัณฑิตแดนใต้ทุกคนในเมืองจินหลิงต่างรับรู้กันทั่ว บวกกับเรื่องที่เหล่าพิรุณกระจ่างที่หางโจว เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ความมั่นใจของคุณหนูใหญ่เซียวเพิ่มพูนมากขึ้น กำลังครุ่นคิดว่าจะรับร้านค้าตระกูลเถามาและเปลี่ยนเป็นร้านขายน้ำหอมสบู่หอมและชุดชั้นในสตรีโดยเฉพาะ เพียงชั่วเวลาไม่นานการค้าของตระกูลเซียวเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นอย่างยิ่งยวด แม้วันคืนจะผ่านพ้นอย่างมีความสุขก็ตาม แต่หลินหว่านหรงก็รู้แจ้งแก่ใจดีว่ายิ่งการค้าของตระกูลเซียวดีมากขึ้นเท่าไหร่ ก็หมายความว่าวันที่ต้องไปเมืองหลวงก็ใกล้เข้ามามากขึ้นเท่านั้นยังมีเวลาอีกไม่ถึงเดือนกว่าก็จะปีใหม่ พอฉลองปีใหม่แล้วก็จะขึ้นเหนือเพื่อตามหาชิงเสวียน ส่วนอี้ซวงเองก็จะติดตามไปเมืองหลวงเพื่อร่ำเรียนหนังสือด้วย สิ่งเดียวที่ทำให้เขาเป็นห่วงก็คือเฉียวเฉียวเด็กสาวคนนี้น่ารักเชื่อฟัง หากต้องทิ้งนางไว้คนเดียวก็รู้สึกทำไม่ลงจริงๆเขาไม่อาจวางใจได้ แม้จะมีพวกชิงซานกับลู่หยวนคอยดูแลอยู่แต่หลัวหมิ่นอยู่เจียงซูก็หาใช่มือเดียวปิดฟ้า ยังมีเฉิงเต๋ออีกคนที่กำลังจ้องเล่นงานอยู่ หงซิ่งที่พวกชิงซานกับลู่เหย่วนดูแลก็เกิดการปะทะกับกลุ่มมังกรดำที่เฉิงเต๋อให้ท้ายอีก แม้จะมีคนที่ลู่เหย่วนจัดสรรไปลอบคุ้มกันแต่ในสถานการณ์ที่ตัวของจิ้งจอกเฒ่าเอง ก็ยังไม่อาจรับประกันความปลอดภัยได้อย่างครบถ้วนนั้นจะไปดูแลถึงเฉียวเฉียวได้อย่างไรกัน หลินหว่านหรงยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นห่วงสาวน้อยเฉียวเฉียวคนนี้เป็นสุดที่รักของข้า ไม่มีวันยอมให้เกิดอะไรขึ้นแน่ทางที่ดีที่สุดคือต้องล้มเฉิงเต๋อลง เช่นนั้นภายในเมืองจินหลิงก็จะไม่มีผู้ใดกล้ามาหาเรื่องชิงซาน เฉียวเฉียวก็จะปลอดภัยส่วนข้าก็จะได้ไปอย่างไร้กังวล แต่หากต้องการล้มเจ้าคนแซ่เฉิงคนนี้ไหนเลยจะง่ายดายเช่นนั้นต่อให้เป็นลู่หยวนก็ยังไม่มั่นใจ มิหนำซ้ำเบื้องหลังเฉิงเต๋อยังมีเจ้าอ๋องน้อยหนิงคนนั้นหนุนหลังอยู่อีกเขาคิดวางแผนมาตลอดทาง ยิ่งคิดก็ยิ่งคิดถึงสาวน้อยเฉียวเฉียวผู้นี้ไม่อาจอยู่ที่ตระกูลเซียวได้แม้แต่เสี้ยววินาที รีบไปที่เหลาสุราอย่างรีบร้อนเมื่อมาถึงประเหลาสุรากลับเห็นชิงซานเดินออกมาด้านนอกอย่างรีบเร่ง ต่งชิงซานเห็นเขาก็นิ่งอึ้งแล้วเอ่ยถามว่าพี่ใหญ่ท่านมาได้อย่างไรขอรับ หลายวันนี้หลินหว่านหรงวุ่นสารวนอยู่ที่ตระกูลเซียวไม่ได้มาที่เหลาสุราหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าชิงซานกับลู่เย่วนเด็กหนุ่มสองคนนี้กำลังยุ่งวุ่นวายอะไรกันอยู่ หลินหว่านหรงเห็นเขามีสีหน้าดุร้ายไอสังหารแผ่พุ่งอย่างรุนแรงจึงกล่าวระคนยิ้มว่าชิงซาน นี่เจ้าจะทำอะไรไปวิวาทเช่นนั้นหรือต่งชิงซานดึงเขามาด้านข้างพูดเสียงเบาว่าพี่ใหญ่ ท่านมาได้จังหวะพอดีเลยขอรับข้ากับเสี่ยวหยวนกำลังปรึกษากันว่าจะไปหาท่านมีอะไรหรือ หลินหว่านหรงเอ่ยถามเจ้าอู่เจิ้งหูนั่นกับบรรดาเศษสวะลูกสมุนของมันเกรงว่าคงทนไม่ได้แล้วล่ะขอรับ หลายวันนี้กำลังเรียกระดมพลอยู่ดูท่าคงคิดจะลงมือกับพวกเราแล้วชิงซานตอบเสียงเบา หลินหว่านหรงผงกศีรษะ ปลายปีที่แล้วแก๊งกระทำการอย่างอุกอาจรุนแรงจึงต้องเก็บค่าใช้จ่ายเพื่อดำเนินการเสียหน่อย นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้เขามองชิงซานแล้วพูดว่า เช่นนั้นเจ้ากับเสี่ยวหลัวเตรียมตัวจะจัดการเช่นไร ต่งชิงซานชูมือขึ้นอย่างแรงและรวดเร็วจากนั้นจึงฟันฉับลงมาอย่างหนักหน่วงพร้อมตอบว่าจัดการมัน เมื่อเห็นหลินหว่านหรงยิ้มแย้มชิงซานจึงรีบพูดขึ้นว่าพี่ใหญ่ ครั้งนี้พวกเราไม่ได้หุนหันพลันแล่นนะขอรับนี่เป็นจากการที่ข้าปรึกษากับลั่วหยวนแล้ว ช่วงนี้หงซิ่งขยับขยายรวดเร็วมากมีความสามารถในการต่อกรกับอูเจิ้งหูได้ แม้จะสู้ไม่ชนะแต่ก็พอทำให้มันไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ลั่วเยวนเองก็สนับสนุนความเห็นของข้าขอรับ หนึ่งพรรคมิจฉาชีพเก่าแก่หนึ่งพรรคใหม่ที่เพิ่งผงาดในยุทธภพการปะทะกันเป็นเรื่องยากจะหลีกเลี่ยง เพียงแต่สิ่งที่หลินหว่านหรงมองคือสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลัง อูเจิ้งหูรีบร้อนต้องการกำจัดตนเองเช่นนี้เป็นเพราะเฉิงเต๋อบงการอยู่เบื้องหลังหรือไม่ หากเป็นเช่นนี้หมายความว่าเฉิงเต๋อจะทำการใหญ่อะไรหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายวันก่อนที่อ๋องน้อยหนิงคนนั้นมาที่เมืองจินหลิงโดยบังเอิญ พวกมันปรึกษาหารือเรื่องอะไรกันแน่เรื่องของหงซิ่ง หลินหว่านหรงปล่อยมือแล้วให้ลั่วหยวนกับชิงซานไปจัดการตั้งนานแล้ว ถึงอย่างไรเบื้องหลังยังมีจิ้งจอกเฒ่าลั่วเยวนเป็นผู้วางแผนเขาไม่ต้องกังวลหลินหว่านหรงผงกศีรษะ ชิงซานเรื่องที่พวกเจ้าตัดสินใจแล้วจงไปทำเถอะข้าจะสนับสนุนพวกเจ้าไปตลอด แต่พวกเจ้าต้องจำไว้ว่าเดินไปข้างหน้าเมื่อย่างก้าวออกไปแล้วก้าวหนึ่งห้ามเสียใจภายหลังเป็นอันขาด ลงมือต้องโหดเหี้ยมขุดรากถอนโคนห้ามไว้ไมตรีเด็ดขาดเจ้าจงนำคำพูดข้าไปบอกเสี่ยวหลัวต่อ จะต้องจำไว้ให้มั่นต่งชิงซานหัวเราะฮิฮาเลียริมฝีปากพร้อมตอบว่าพี่ใหญ่ข้าจำได้แล้ววางใจเถอะขอรับ ลูกน้องข้าไม่มีวันไว้ไมตรีแน่หลินหว่านหรงผงกศีรษะเจ้าหนุ่มชิงซานคนนี้ทำอย่างอื่นไม่ไหว แต่พอต่อยตีขึ้นมากลับอาละวาดอย่างไม่คิดชีวิตไม่กลัวใครทั้งนั้น หากจะอยู่ในแวดวงมาเฟียก็ต้องมีบุคลิกแบบนี้ บางทีให้พวกชิงซานก่อเรื่องเสียบ้างอาจจะได้อะไรกลับมาโดยไม่คาดคิดก็ได้ ไม่ว่าอย่างไรก่อนจากเมืองจินหลิงไปยังเมืองหลวงจะต้องคิดหาหนทางกำจัดภัยแฝงของที่นี่ให้จงได้ แบบนี้ถึงจะไปหาชิงเสวียนอย่างวางใจใช่แล้วชิงซานพี่สาวเจ้าอยู่ไหม หลินหว่านหรงเห็นว่าสั่งการพอประมาณแล้วก็นึกถึงเรื่องสำคัญของตนเองได้ขึ้นมาทันทีพี่ใหญ่ สองวันนี้ท่านที่กำลังกลุ้มใจเรื่องเหลาสุราอยู่ขอรับชิงซานกล่าวพลางขมวดคิ้วเป็นอะไรไป เกิดอะไรขึ้นหลินหว่านหรงรีบถามเหลาสุราริมแม่น้ำฉินหวายหลังนั้นที่ท่านพี่ต้องการซื้อเกิดปัญหา ท่านพี่กำลังกลุ้มใจเพราะเรื่องนี้อยู่ขอรับต่งชิงซานตอบอ้อเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือ พวกเราลงนามในสัญญากับเหลาสุราหลังนั้นตั้งนานแล้ว เดิมบอกว่าอีกไม่กี่วันจะส่งมอบเหลาสุราให้พวกเราตกแต่ง แต่วันก่อนตอนที่ท่านพี่ไปปรากฏว่าคนผู้นั้นกลับเปลี่ยนแปลงคำพูดบอกว่าเหลาสุราแห่งนี้ขายถูกเกินไป อยากขอเพิ่มเงินจากท่านพี่ขอรับชิงซานเล่าเรื่องนี้ให้ฟังพอสังเขปหลินหวั่นหรงพอได้ฟังก็เข้าใจ คาดว่าเฒ่าแก่นั่นพอเห็นเงินก็ตาโตคิดจะขึ้นราคาดังนั้นจึงกล่าวระคนหัวเราะว่า สัญญานั้นลงนามแล้วใช่หรือไม่ต่งชิงซานผงกศีรษะวันนั้นหลังจากปรึกษากับพี่ใหญ่แล้วคืนนั้น ท่านพี่ก็ลงนามในสัญญากับเจ้าเฒ่าแก่นั่นเลยขอรับแต่ในเมืองจินหลิงคนผู้นี้มีชื่อเสียงเลวร้ายอยู่บ้าง ท่านพี่จึงไม่กล้าบีบคั้นเกินไปเช่นกันบอกว่ากลัววันหลังคนผู้นี้จะมาหาเรื่องแก้แค้นนะขอรับ มาแก้แค้นโอ้ยนี่ช่างน่าขำเกินไปไหมนี่ที่บ้านไม่ได้ทำแก๊งมาเฟียหรืออย่างไรยังจะกลัวคนชั่วอีก เฉียวเฉียวเองก็ออกจะเป็นคนดีเกินไปหน่อยหลินหวั่นหรงหัวเราะฮ่าฮ่าคนเลวชิงซาน ยังมีใครลวกว่าเจ้าอีกหรือชิงซานหัวเราะร่วนพี่ใหญ่ข้าเจ้าใจแล้วขอรับ ก่อนหน้านี้ข้ายังเป็นห่วงว่าท่านพี่จะดูดาวตอนนี้มีพี่ใหญ่หนุนหลังไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว พรุ่งนี้ข้าจะพาพวกพี่น้องไปเก็บค่าคุ้มครองขอรับโอ้ย ชิงซานนี่ก็เหลือเกินจริงพูดสามประโยคก็ไม่หนีสันดานเดิมหลินหวั่นหรงหัวเราะพลางตบกะโหลกเขาคราหนึ่ง เจ้าเด็กนี่ทำไมไม่ฉลาดขึ้นนะมีใครเขาเก็บค่าคุ้มครองตัวเองกันพี่ใหญ่ข้าไม่ค่อยเข้าใจขอรับ ชิงซานพูดสารภาพตามตรงโอยไอเด็กนี่ความสามารถก็มีไม่น้อยทำไมถึงไม่ฉลาดขึ้นเลยนะ หลินหวั่นหรงกล่าวด้วยความรู้สึกทั้งโมโหทั้งขบขันเฉียวเฉียวลงนามในสัญญาแล้ว เหลาสุรานั่นจึงเป็นของพวกเราแล้วเจ้ายังจะไปเก็บค่าคุ้มครองใครเขาอีกต่งชิงซานตบหน้าผากโอย ทำไมข้าถึงนึกไม่ออกนะขอรับพี่ใหญ่ข้าเข้าใจแล้วพรุ่งนี้ข้าจะพาพี่น้องไปหิ้วไอ้สวะนั่นออกมา ดูสิว่ามันจะกล้าซื้อหรือไม่หลินหวั่นหรงผงกศีรษะนี่ถึงจะเหมือนมาเฟีย พรุ่งนี้เจ้าไปก็เหมือนกลับไปบ้านของตนเองจะกลัวมันทำไม พกสัญญาไปด้วยหากมันกล้าไม่ยอมเจ้าก็จงโยนมันออกไปทันทีต่อให้ทางการมาเจ้าก็ไม่ต้องกลัว ไม่มีขื่อมีแปมารดามันหรือไงกลับมาแย่งพื้นที่กับมาเฟียได้ ชิงซานรับบัญชาจากไปด้วยความยินดีอย่างยิ่ง หลินหว่านหรงขึ้นเหลาสุราเห็นสาวน้อยเฉียวเฉียวผู้นั้นนั่งอยู่ริมหน้าต่าง กำลังถือเสี่ยวข่ายเขียนอะไรบางอย่างอยู่ หลินหว่านหรงเดินเข้าไปกลับเห็นว่าสาวน้อยคนนี้กำลังจดบัญชีอยู่ ลายมือสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมองดูแล้วรู้สึกสบายตามาก หลินหว่านหรงเห็นนางกลัดกลุ้มจึงส่ายหน้ายิ้มอย่างจนใจเด็กคนนี้ออกจะเป็นคนดีเกินไปเสียหน่อย เขาหัวเราะข้างใบหูเฉียวเฉียวเบาๆพร้อมพูดว่าที่รักตัวน้อยเจ้ากำลังคิดถึงพี่ใหญ่อยู่หรือ เฉียวเฉียวใบหูร้อนครั้นได้ยินเสียงอันคุ้นเคยพูดอยู่ด้านหลังก็ยินดีรีบหันหน้ากลับไปพร้อมเอ่ยว่า พี่ใหญ่หลินหว่านหรงหอมแก้มน้อยน้อยของนางคราหนึ่งดึงมือนางพลางหัวเราะร่วนแล้วพูดว่าเด็กโง่ มีเรื่องลำบากแล้วทำไมถึงไม่บอกพี่ใหญ่เฉียวเฉียวกล่าวด้วยความรู้สึกทั้งยินดีทั้งเอียงอาย พี่ใหญ่ท่านนี้ร้ายจะแย่แล้วท่านมีเรื่องตั้งมากมายขนาดนั้นที่ตระกูลเซียว ข้าไหนเลยจะทำให้ท่านเป็นกังวลได้อีกล่ะเจ้าคะหลินหวั่นหรงหัวเราะร่าอย่างมีความสุข พวกเราผัวเมียเดิมที่ก็ถือเป็นคนคนเดียวกันอยู่แล้วหากเจ้าไม่พูดข้าถึงจะเป็นห่วง คราวหน้าหากมีเรื่องแล้วไม่ยอมบอกพี่ใหญ่ข้าจะตีก้นเจ้าให้พอเขาพูดว่าเป็นคนคนเดียวกัน มือมารก็มาประคองอยู่บนเอวคอดกิ่วของเฉียวเฉียวตั้งแต่แรกเริ่มลูบไล้เบาๆขึ้นมา ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดสวีเหวินจางมาเยือนครั้นได้ยินเขาพูดว่าผัวเมียเป็นคนเดียวกัน เฉียวเฉียวก็หน้าแดงขึ้นด้วยความอาย ร่างกายร้อนรุ่มอิงแอบอ่อนยวบยาบอยู่ในอ้อมอกเขาอย่างไร้เรี่ยวแรง เด็กคนนี้น่ารักอ่อนโยนถึงเพียงนี้มอบความรักลึกซึ้งให้ตนจนถึงที่สุดหลินหวั่นหรงทอดถอนใจ วันหน้าหากเราไปเมืองหลวงแล้วเด็กคนนี้วิญญาณจะไม่หลุดลอยไปหรือไรลำบากที่รักของข้าแล้วจริงๆเขารักใคร่เฉียวเฉียวคิดอ่านเพื่อความปลอดภัยของนางความคิดที่จะล้มเฉิงเต๋อก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น เฉียวเฉียวเจ้าฟังข้าพูดนะหลินหวั่นหรงพลิกตัวนางมาจุมพิตบนริมฝีปากนางเบาๆคราหนึ่งพร้อมเอ่ยว่า ใจคอกว้างขวางต่อผู้อื่นเดิมถือเป็นข้อดีของเจ้าแต่หากใจกว้างเกินไปจนเกินขอบเขต เช่นนั้นก็จะกลายเป็นการส่งเสริมคนเลวแล้วโดยเฉพาะตอนนี้พวกเรากำลังทำการค้า เรื่องที่ผิดต่อคุณธรรมความดีพวกเราไม่ทำกันบนสนามการค้า แต่พวกเราก็ไม่มีวันเป็นคนที่ถูกรังแกแน่นอนเฉียวเฉียวยิ้มอย่างเอียงอายพี่ใหญ่ เฉียวเฉียวเข้าใจแล้วเจ้าค่ะที่จริงนี่ไม่ใช่เฉียวเฉียวส่งเสริมคนไม่ดี เพียงแต่เฒ่าแก่ริมแม่น้ำฉินหวายผู้นั้นอยากได้เงินมากขึ้น อีกทั้งไม่รู้ว่าไปมีความสัมพันธ์กับคุณชายของใต้เท้าผู้บัญชาการตั้งแต่เมื่อใดถึงได้โอหังเช่นนี้ ข้ากลัวว่าจะสร้างความยุ่งยากให้พี่ใหญ่ถึงเป็นห่วงอยู่บ้างเจ้าค่ะ หลินหวั่นหรงกอดนางไว้ในอ้อมอกพร้อมพูดเบาๆว่าที่รักเจ้าวางใจ พี่ใหญ่กลัวทุกสิ่งแต่ไม่กลัวความยุ่งยากจากนี้ไปเรื่องราวสลับซับซ้อนพันนี้จงมอบให้พี่ใหญ่แก้ไข เจ้าจงทำหน้าที่เถ้าแก่นี้ให้ดีก็พอเฉียวเฉียวอึมคราหนึ่ง ดวงหน้าน้อยปรากฏสีเลือดฝาดซบศีรษะลงบนอกเขาพร้อมกล่าวเบาๆว่าพี่ใหญ่ท่านดีต่อข้าจริงๆเจ้าค่ะ หลินหว่านหรงรู้สึกผิดในใจพูดถ้อยคำหวานเพียงประโยคเดียวสาวน้อยคนนี้ก็พอใจแล้ว ออกจะปลอบง่ายเกินไปบ้างว่ากันตามความจริงแล้วนับตั้งแต่เข้าตระกูลเซียว วันเวลาที่เขาอยู่ร่วมกันกับเฉียวฉี่ยั่วมีเพียงไม่กี่วัน ความรักใคร่ลุ่มหลงของสาวน้อยคนนี้ไม่แปรเปลี่ยนทวินหาเขาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่เขากลับมีทั้งอี้ซวงทั้งชิงเสวียนทั้งเซียนเอ๋อคิดคิดดูแล้วก็รู้สึกไม่ดีอยู่บ้างเฮ้อ มากรักก็มีความกลัดกลุ้มของการมากรักนะเขาหัวเราะฮิฮาถึงกระนั้นกลับกอดเฉียวเชี่ยวแน่นยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันตรงหน้าก็ผุดใบหน้าที่แตกต่างกันของอี้ซวงชิงเสวียนเซียนเอ๋อขึ้นมา หากมากรักถือเป็นความผิดอย่างหนึ่งข้าก็ได้แต่ผิดแล้วผิดอีกกแล้วกันเขาคิดด้วยความลำบากใจ สองคนแสดงความอบอุ่นต่อกันครู่หนึ่งทันใดนั้นเฉียวเฉียวก็เงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่า พี่ใหญ่ท่านมอบเพชรเม็ดหนึ่งให้พี่หนิงใช่หรือไม่เจ้าคะโอ้ย เสียงลือเสียงเล่าอ้างนี่มันลือกันแบบนี้เห็นเห็นอยู่ว่าข้ามอกให้ฮูหยินเฒ่า แล้วทำไมพอลือออกมากลับกลายเป็นว่าข้ามอกให้หลัวหนิงไปได้เล่าหลินหวั่นหรงรีบตอบว่าเปล่านะ เปล่าจริงๆนั่นเป็นของที่ข้ามอกให้ฮูหยินเฒ่าในวันฉลองวันเกิดของนาง ฮูหยินเฒ่ามอบให้หลัวหนิงไม่เกี่ยวกับข้าเฉียวเฉียวป้องปากหัวเราะพี่ใหญ่ ข้าก็แค่พูดไปเท่านั้นเองท่านจะมาลนลานอะไรเจ้าคะ หลายวันก่อนพี่หนิงมาปรึกษาข้าเรื่องเงินสนับสนุนงานประชันกลอนข้าเห็นที่คอของนางห้อยจี้อยู่ชิ้นหนึ่ง เพชรเม็ดนั้นไม่ทราบว่าหาผู้ใดฝังลงไปงามที่สุดเลยเจ้าค่ะข้ายังนึกว่าพี่ใหญ่มอบให้นางเสียอีก สร้อยเพชรโอ้ยแม่หนูหลัวหนิงคนนี้ช่างมีความสามารถจริงๆเลย กลับคิดออกมาได้ไม่ต้องสนใจว่าเป็นจี้แบบไหนเมื่อฝังเพชรเม็ดนี้ลงไปนั่นย่อมเป็นสิ่งที่เหนือธรรมดาแน่ หลินหว่านหรงหัวเราะพร้อมกล่าวว่าเพชรเม็ดนั้นของนางเล็กมาก ไม่เท่ากับหนึ่งในสามส่วนของที่ข้าให้เจ้าพรุ่งนี้ข้าจะถามให้แน่ชัดว่านางไปฝังที่ใด พวกเราจะทำให้เจ้าอันหนึ่งเช่นกันเมื่อฝังเพชรเม็ดนี้ลงไปแล้วให้ที่รักเฉียวเฉียวของข้าสวม เช่นนั้นก็จะกลายเป็นนางเซียนน้อยลงมาเยือนโลกมนุษย์ ทำให้คนน้ำลายไหลฟังเขาพูดจาเหลวไหลเฉียวเฉียวก็หน้าแดงระเรื่อเอ่ยขึ้นเสียงเบาว่าพี่ใหญ่ ข้าไหนเลยจะงดงามเช่นท่านพูด อย่างหลัวหนิงนั่นถึงจะเรียกว่างามเจ้าค่ะเฉียวเฉียวของข้างามที่สุดในใจของข้าแล้ว เขากล่าวกระเช้าอย่างอารมณ์ดีทว่าในในกลับแอบเติมหนึ่งในสองคำลงไป แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าเขากำลังพูดคำดีๆมาเพื่อโอ๋ตนเองแต่เฉียวเชี่ยวฟังแล้วก็ชอบอยู่ดี นางซบอกเขาแล้วพูดว่าพี่ใหญ่ข้าฟังพี่หนิงเล่าถึงเรื่องในงานวันเกิดแล้วเจ้าค่ะอ้อที่รัก ยังจำเรื่องที่ข้าเคยพูดกับเจ้าคราวก่อนได้ไหมคนอื่นพูดถึงข้าไม่ดีเจ้าก็จงย่อลงไปร้อยเท่า เพราะนั่นมันเป็นเรื่องไม่จริงล้วนๆหากพูดถึงข้าในทางที่ดี เจ้าก็ควรขยายไปอีกพันเท่าเพราะนั่นมันจริงแท้หลินหว่านหรงหัวเราะฮิฮะ ไม่รู้ว่าที่คุณหนูลั่วคนนี้พูดเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จกันเฉียวเฉียวหัวเราะคิกคัก พี่หนิงดีต่อท่านมากถึงเพียงนั้นแล้วจะไปพูดเรื่องเท็จได้อย่างไรล่ะเจ้าคะดีต่อข้าโอย ของเงินหนึ่งพันตำลึงเพื่อจัดงานประชันกลอนนี่หรือเรียกว่าดี ถึงกระนั้นในเมื่อนางเป็นเพื่อนสนิทของเฉียวเฉียวข้าเองก็คงไม่ถือสาถือว่าผ่านผ่านไป แค่เอางานประชันกลอนนั่นจัดเป็นงานแถลงข่าวก็พอพี่หนิงบอกว่าวันนั้นท่านประชัน กับเจ้าแห่งการต่อโคลงเจ็ดมณฑลทางเหนือเพียงลำพังกู้หน้าให้กับบัณฑิตทางใต้ของเรา ทุกคนต่างยกย่องทั้งยังบอกอีกว่าท่านกล้าหาญมีไหวพริบมีความกล้ามีแผนการ เปิดโปงกลต้มตุ้นของนักพรตจมูกวัว เป็นผู้มีความรู้อย่างแท้จริงเจ้าค่ะ เฉียวเฉียวพูดไปพลางมองเขาไปพลางดวงตาสาดประกายแห่งความรักอย่างล้นเหลือที่รักเฉียวเฉียว เจ้าเองก็รู้ว่าพี่ใหญ่คนนี้ทำตัวไม่ติดดินไม่แสวงหาลาภยศมาตลอด กับคนหรือเรื่องราวใดล้วนซื่อสัตย์จริงใจเรื่องที่พี่หนิงของเจ้าเล่ามานี้แม้จะถูกทำให้เบาบางลงไปบ้าง แต่ก็พอฝืนบอกได้ว่าใกล้เคียงเรื่องจริงอยู่หลินหว่านหรงพูดจาใหญ่โต พี่หนิงยังชมท่านว่าท่านมีความรู้และมุมมองต่อเรื่องราวต่างๆเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ประพฤติตัวคล้ายจะเล่นๆแต่ที่จริงแล้วกลับจริงใจเป็นคนที่มีน้ำใสใจจริงอย่างแท้จริงเจ้าค่ะ เฉียวเฉียวกล่าวระคนหัวเราะเฉียวเฉียวเอาสมุดบัญชีมาให้ข้าดูหน่อยจู่ๆหลินหว่านหรงก็พูดขึ้นมาพี่ใหญ่ต้องการสมุดบัญชีไปทำอะไรหรือเจ้าคะ เฉียวเฉียวถามด้วยความประหลาดใจแม่หนูคนนี้พูดชมข้าตั้งมากมายเพื่อให้เจ้าดีใจต่อหน้าเจ้า ข้าจะลองดูสิว่านางมาหลอกเงินเจ้าอีกหนึ่งพันตำลึงหรือไม่หลินหว่านหรงกล่าวระคนหัวเราะ เฉียวเฉียวป้องปากน้อยแล้วหัวเราะคิกคักออกมา พี่ใหญ่ไหนเลยจะมีเรื่องน่าอายอย่างที่ท่านพูดเยี่ยงนั้นล่ะเจ้าคะพี่หนิงชมท่านจากใจจริง นางยังพูดอีกว่าเมื่อพบเจอคนที่เพิ่งจะรู้จักจะวางตัวไม่สนิทสนมไม่ห่างเหิน ทว่าพอรู้ใจกันแล้วจะจริงใจมากนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นนางชมคนเช่นนี้นี่ออกจะเกินไปบ้างจริงๆทำไมถึงบรรยายเราดีขนาดนี้ได้นะโดยเฉพาะเมื่ออยู่ต่อหน้าเมียของเราอีก นี่ไม่ใช่แสดงให้เห็นชัดว่าต้องการสร้างความแตกแยกระหว่างเราหรือไร หลินหว่านหรงเมื่อได้พบเฉียวเฉียวก็ทิ้งเรื่องกลัดกลุ่มต่างๆทิ้งไป สองคนพูดจาสนทนาเล่นการละเล่นใครแพ้คนนั้นจูบปาก เมื่อเห็นอาการหน้าแดงด้วยความเขินอายที่ปรากฏอยู่เต็มใบหน้าของสาวน้อยคนนี้ ความรู้สึกควรจะงดงามเช่นไรก็ควรจะงดงามเช่นนั้น ตอนที่เหล่าต่งขึ้นมาชั้นบนแล้วหลินหว่านหรงกับเฉียวเฉียวกำลังพูดคุยกันอย่างมีความสุข เขารีบร้องเรียกด้วยใบหน้าอมยิ้มว่าเขยขวัญหลินหว่านหรงขนลุกเกลียวไปทั้งตัวโอย คำเรียกขานนี้ไม่ชินเลยจริงๆเหล่าต่งตึงมือเขามาแล้วพูดว่าเขยขวัญเอ๋ย ได้ยินว่าเจ้าแสดงแสนยานุภาพไร้เทียมทานในงานวันเลี้ยงของท่านใต้เท้าผู้ว่าการ บรรดาเพื่อนบ้านร้านตลาดต่างชื่นชมกันใหญ่ตอนนี้เจ้าเป็นคนดังของเมืองจินหลิงแล้ว ทุกคนต่างพูดว่าเจ้ามีความรู้ความสามารถเหนือล้ำผู้คน พ่อตาเช่นข้าก็ได้หน้าด้วยนะกว่าจะมีเวลาพูดจาอีอ๋อกับเฉียวเฉียวก็มีพ่อตามาก่อกวนอีก หลินหว่านหรงรีบจูงเฉียวเฉียวลงเหลาไปกลับเห็นว่าที่หน้าต่างชั้นสามนั้นมีเงาผอมซูใบยืนอยู่ร่างหนึ่ง กำลังทอดสายตามองทัศนียภาพเสวียนอู่อยู่ไกลๆเงาร่างดูคุ้นตาอยู่หลายส่วนเสียงกระจ่างใสขึ้นมา อิจฉาท่านลอยล่องบนเรือน้อยท่องเที่ยวฉินไหวสิบทิวาสายวารีชำระล้างจิตใจแลดวงตา ขุนเขาบันดาลใจสร้างกวีทำให้ต้องกลัดกลุ้มใครล่องเรือกลางหิมะเป็นเยี่ยงนี้ เลิกล้มความคิดหวนคืนบ้านยามสิ้นวสันต์วันใดหนอได้ท่องห้าของคนทะเลสาบเยี่ยงฟ้านหลี ลูกส้มเลี้ยงมัจฉาประดามีนี่มันบัณฑิตคนไหนที่มาร่ายกลอนดีตอนนี้ หลินหว่านหรงกำลังยุ่งวุ่นวายกับการแสดงความรักต่อเฉียวเฉียวครานที่จะไปมองเขา ขณะกำลังจูงที่รักตัวน้อยลงไปชั้นล่างต่อไปพลันเห็นคนผู้หนึ่งยืนยิ้มอยู่ตรงหน้าตนพร้อมกล่าวว่า คุณชายหลินหลินหว่านหรงเงยหน้าขึ้นมองกลับเป็นองครักษ์พกดาบขั้นหนึ่งเกาฉิว นับตั้งแต่วันที่ขับไล่เถาอี้วันนั้นก็ไม่ได้เจอเขามาหลายวันแล้ว ทำไมเขาถึงยังไม่กลับไปอยู่ข้างกายสวีเว่ยหลินหว่านหรงประสานมือคารวะพี่เกาท่านมาที่นี่ได้อย่างไร ไม่ได้กลับหางโจวหรือขอรับเกาฉิวหัวเราะพร้อมตอบว่าข้าก็อยู่ที่เมืองจินหลิงนี้มาตลอด คุณชายแสดงแสนยานุภาพที่งานเลี้ยงวันเกิดฮูหยินเท่าวันนั้นข้าก็เห็นกับตาตนเองหลินหว่านหรงหัวเราะฮิฮะ น่าละอายน่าละอายแสนยานุภาพยังไม่เพียงพอพี่เกามาที่นี่เพื่อดื่มเหล้าหรือขอรับดีที่สุดดีที่สุด มื้อนี้ข้าเลี้ยงนะขอรับเกาฉิวรับรู้ฝีมือในการจัดการเถาตงเฉิงของเขามาแล้ว รู้ว่าคนผู้นี้ไม่อาจใช้สามัญสำนึกปกติมาวัดได้จึงหัวเราะพร้อมเอ่ยว่าขอบคุณคุณชาย ที่ข้ามาในวันนี้มิใช่เพื่อดื่มสุราแต่มีคนอยากพบท่าน หลินหว่านหรงนึกถึงเงาร่างที่ดูคุ้นตาอยู่หลายส่วนที่เพิ่งเห็นเมื่อสักครู่ตบหน้าผากขึ้นมาทันทีโอย ข้าก็ว่าใครที่มีอารมณ์เช่นนี้ที่แท้ก็ตาแก่สวีเวียมาด้วยตัวเองนี้เอง เขารีบมองไปทางนั้นกลับเห็นว่าเงาร่างที่ริมหน้าต่างนั้นหันกลับมายิ้มเพลให้ตน ไม่ใช่สวีเว่ยแล้วจะมีใครมาได้อีกสวีเว่ยมองเขาพร้อมลูบเคราเบาๆพร้อมเอ่ยว่าน้องหลิน หลายวันนี้สบายดีหรือไม่อ๋องน้อยหนิงเพิ่งจะไปเหล่าสวีคนนี้ก็ตามมาหลินหว่านหรงหัวเราะฮิฮะ ก้าวไปเบื้องหน้าประสานมือคารวะท่านสวีหลายวันนี้ข้าสบายดีขอรับท่านสบายดีหรือไม่ ผู้หญิงของท่านสบายดีหรือไม่ขอรับสวีเว่ยรู้ว่าที่เขาหมายถึงคือซูชิงเหลียน เขามีชีวิตอยู่มาจนอายุปูนนี้ยังต้องถูกเจ้าหนุ่มคนนี้กระเซ้าเย้าแหย่อีกดังนั้นหน้าจึงแดงรีบตอบว่า สบายดีสบายดีเป็นเพราะบารมีของน้องหลิน หลินหว่านหรงยินดีอย่างยิ่งเหล่าสวีมาได้ก็ดีสวีเหวินจางเป็นใครกัน เป็นบัณฑิตที่มีชื่อสถานไปทั่วแผ่นดิน เป็นขุนนางโปรดขุนนางผู้ซื่อสัตย์ ขุนนางสำคัญอันดับหนึ่งเบื้องหน้าฮ่องเต้ หากได้รับการช่วยเหลือจากเขา การจัดการเจ้าเฉิงเต๋อนั่นก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร โอ้ยเหล่าสวีคนนี้มาเพื่อช่วยให้พ้นทุกข์ ไม่ว่าอย่างไรก็ห้ามให้เขาไปหลินหว่านหรงครานที่จะสนใจว่าเหล่าสวีมาที่นี่ด้วยวัตถุประสงค์อันใด ใช้งานได้ที่พอแล้วเขารีบจูงมือน้อยของเฉียวเฉียวแล้วพูดว่าเฉียวเฉียว รีบมาคารวะท่านสวีเหวินจางเร็วท่านเหวินจางเฉียวเฉียวตกใจ นางก็เป็นสตรีที่เคยอ่านตำราโคลงกลอนมาเช่นกันนามของเหวินจางจะไม่รู้จักได้อย่างไร ครั้นเห็นว่าชายชราเบื้องหน้ามีสีหน้าเป็นมิตรใบหน้าประดับรอยยิ้มนางจึงรีบแสดงการคารวะพร้อมกล่าวว่า ผู้น้อยต่งเฉียวเฉียวคารวะท่านเหวินจางเจ้าค่ะหลินหวั่นหรงหัวเราะพลางเอ่ยแนะนำว่าท่านเหวินจาง นี่คือเฉียวเฉียวและเป็นภรรยาข้าขอรับสวีเหวินจางส่งเสียงอ้อยาวๆออกมาคำหนึ่ง ขยิบตาให้เขากล่าวระคนหัวเราะว่าแม่นางเฉียวเฉียวหน้าหยกงดงามจริงดังคาด คู่ควรกับน้องหลินอย่างยิ่งเฉียวเฉียวได้ยินพี่ใหญ่เรียกตนเองว่าภรรยากับคนนอกใจก็ทั้งอายทั้งยินดี รีบยืนข้างกายพี่ใหญ่อย่างว่าง่ายหลินหวั่นหรงเชิญให้สวีเวียนั่งลงแล้วถามว่าท่านสวี เหตุใดท่านถึงมีเวลาว่างมาเมืองจินหลิงได้ละขอรับเรื่องที่หางโจวจัดการหมดเรียบร้อยแล้วหรือ จัดการไปแล้วครึ่งหนึ่งสวีเว่ยมองเขากล่าวระคนหัวเราะแฝงความในลึกซึ้งหมายเหตุ ใครล่องเรือกลางหิมะเป็นเยี่ยงนี้มีคนผู้หนึ่งชื่อหวังจือโหยเร้นกายท่ามกลางป่าเขา วันหนึ่งเขาคิดถึงเพื่อนจึงล่องเรือท่ามกลางหิมะเพื่อไปหาแต่พอถึงหน้าบ้านกลับกลับไปโดยไม่เจอเพื่อ เมื่อคนถามว่าเพราะเหตุใดก็ตอบว่าที่ล่องเรือกลางหิมะเพราะนึกสนุกเมื่อหมดสนุกแล้วก็ต้องกลับ จบนิยายเสียงเรื่องยอดเซลแมนทะลุมิติตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ